และเราเริ่มหลงตัวเองว่าเราเหืนือกว่าคนอื่น
อ ม ค่ะ
เรานี่บริสุทธิ์กว่าคนอื่นเรานี่เก่งกว่าคนอื่น
ค่ะ อือฮึ
เรานี่มีความหลุดพ้นมากกว่าคนอื่น
ค่ะหลง
ตายแล้วใช่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นหมาเป็นไก่เป็นปลา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะหลงสิ่งใด
ค่ะ
รักสิ่งใดชอบสิ่งใด
ค่ะ
หมกมุ่นในสิ่งใดเชื่อมั่นในสิ่งใดเราก็จะโดนมันทำร้ายและตกต่ำลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่มีภูมิธรรมเคยเรียนธรรมะอย่างดีอะไรมาบ้างเนี่ยก็ไปสร้างความเป็นทิพย์ให้
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
เป็นเดรัจฉานทิพย์
ค่ะ
That seems to me can't get enough. Come live it up. Sabes qué pasa when I turn it up.
ทีนี้เดรัจฉานทิพย์เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็นลักษณะที่ยิบย่อยเนี่ย
ค่ะ
ในป่าหิมพานต์เนี่ยมีหมด
อือฮึ
แล้วในป่าหิมพานต์เนี่ยนักบวชฤาษีพระธุดงค์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้านี่เยอะเลยนะ
นักบวชฤาษีพระธุดงค์ค่ะ
มักจะอาศัยป่าหิมพานต์นี่แหละเป็นที่ปฏิบัติธรรมป่าหิมพานต์นี่ดังเรื่องมัคคนาลีผล
ใช่ค่ะ
จะมี
ที่ออกลูก
ออกลูก
เป็นผู้หญิง
ออกผลเป็นผู้หญิงสาวสวยเด็ดออกมาได้มีกลิ่นหอมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ค่ะ อือฮึ
ภิกษุก็ดีพระธุดงค์ก็ดีฤาษีก็ดี
ค่ะ
อาศัยป่าเนี้ยเป็นเครื่องอุทาหรณ์ในจิตใจเขาทำไมเขาชอบไปอยู่ในป่านี้กันนะเพื่อปฏิบัติธรรมและบรรลุกันเนี่ยเพราะว่าอยู่ในป่าเนี้ยมีแต่ตัวอย่างคนหลง
ค่ะ อืม
พี่เอานึกออกไหม
ค่ะ
เราสมมติผมเป็นตัดสินใจเป็นฤาษีเนี่ย
อา ค่ะ
อยู่เมืองไม่สำเร็จธรรม
อือฮึ
อยู่ป่าดูนกดูไม้ก็ไม่สำเร็จธรรมแต่ถ้าเข้าป่าหิมพานต์เนี่ยไอ้นี่มันก็เคยหลงเราต้องสังวรไว้ถ้าเราได้จิตศีลสมาธิได้ญาณได้ฌานเนี่ยก็อย่าหลงเหมือนไอ้ต้นนี้
อ๋อ ค่ะ ยัง อือฮึ
หลงแบบนี้ก็จะมาห้อยอยู่บนต้นไม้แบบนี้
ค่ะ
<laughs> คนที่เขาปฏิบัตินะแล้วเขามีอำนาจจิตที่ดีแต่เขาก็หลงว่าเขาสวยหลงว่าเป็นที่รัก
ค่ะ ค่ะ
พอมาเกิดก็มาเกิดเป็นเดรัจฉานทิพย์เป็นมัคคนาลีผลเนี่ย เขาก็จะได้มีความเป็นทิพย์เรื่องความดึงดูด
อืม ค่ะ
แต่ตัวเขาเองก็เป็นแค่ผู้ที่ถูกคนอื่นเขาเด็ดไปเท่านั้นเองนะ
อือฮึค่ะ
ทีนี้สิ่งที่อยู่ในป่าหิมพานต์ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีของแรงๆที่เรียกว่าเดรัจฉานทิพย์ที่มีอานุภาพแบบแรงๆ
ค่ะ
super powerful แรงๆอยู่แค่2ชนิด
อือฮึ ค่ะ
เท่านั้นเราตัดมัคคนาลีผลออกไปเลยอันนี้
อืม เป็นแค่แบบอาใช่
ไม่ได้ powerful เท่าไหร่วิทยาธรคนทันตัดออกเลย
ค่ะ
นะกุญชรนรสิงห์อะไรตัดออกให้หมดเลยเหลืออยู่แค่2แก๊งแก๊งหนึ่งเหาะบนฟ้า
อือฮึ ค่ะ ใช่
แก๊งหนึ่งอยู่ในดินก็คือพญาครุฑกับพญานาค
ยังอยู่ใต้น้ำ กับพญานาค ค่ะ
Okay.
พญาครุฑเนี่ยองค์ท่านรับใช้พระวิษณุ
ค่ะ
ส่วนพญานาครับใช้ทั้งสองมหาเทพคือไปรับใช้องค์ศิวะมหาเทพอยู่ที่คอท่าน
ค่ะ
ก็คือวาสุกรีนาคราชอยู่ที่คอพระศิวะ
ค่ะ
อีกองค์หนึ่งก็รับใช้องค์พระวิษณุนารายณ์ก็คือเตียงที่ท่านนอนเป็นนาคราช
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเสสนาคราช
ค่ะ
ตัวนาคราชเนี้ยตัวท่านเองก็มาจากความหลง
อือฮึ
นะหลงอะไร หลงในราคะจริต
ราคะจริต
ใช่บุคคลไหนเกิดเป็นมนุษย์แล้วเวลาจะตายเนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องทิ้งผัวทิ้งเมียทิ้งคนรัก
ค่ะ อืมราคะ
รักนะรักนะสมมติเรากำลังจะจากเมียเราไปแล้วเมียยังมีชีวิตอยู่ต่อเราไม่สบายมากแล้วเรากำลังจะขาดใจตายแล้วเราแบบรักเมียมากเมียเป็นคนดีชาติหน้าขอให้เจอกันอีก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 อะฮะ
จิตอันเนี้ยคิวสุดท้ายที่เป็นความรักอย่างมากเนี่ยจะพาเราไปแจ้งเกิดเป็นนาคราช
เออ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเรามีบุญมากก็จะเติมคำว่าพญาอยู่ข้างหน้าคือมีฤทธิ์เยอะ
อือฮึ ค่ะ
เป็นพญานาคถ้าเราเป็นราชาของนาค
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเติมคำว่าราชาเป็นคำสุดท้ายเป็นพญานาคราช
นาคราชอ๋อ
ถ้าเรามีบุญเฉยๆก็เป็นนาคเฉยๆ
ใช่
แต่ไปด้วยความรัก
ค่ะความรักความหลงราคะ
คือคุณเชื่อไหมว่าเรา รักกันน่ะคนรักกันมันรักกันจริงๆนะเวลาจะตายจากกันแล้วมันรู้สึกสะท้อนใจแบบไม่จากไปใครจะอยู่ดูแลคุณ
ค่ะ ค่ะ
มันจะคิดกันได้แบบนั้น
มันก็มีโอกาส
ไอ้ดวงจิตแบบเนี้ย
ค่ะ
มันก็จะส่งไปเกิดเป็นนาคนะแล้วตำราโหราศาสตร์เวลาเขาจะคำนวณดวงคนสองคนที่สมพงษ์กันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาต้องสมพงษ์ตามหลักโบราณที่เขาเรียกว่าสมพงษ์นาคคู่เคยได้ยินเปล่า
ค่ะ เคยได้ยินค่ะ
เขาจะเช็คดวงเลยดวงนี้นาคชายนาคหญิงสมพงษ์กันที่หัวที่หาง
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
หรือที่กลางลำตัวจะเป็นยังไง
ค่ะ อือฮึ
เพราะว่านาคเนี่ยคือซิมโบลของความรักโดยตรง
ค่ะอื
นึกออกไหม
มค่ะ
ทีนี้ความที่พญานาคอาศัยอยู่ใต้น้ำใต้ดินพญานาคนี้มีสมบัติประจำพระองค์7อย่างและทุกๆบ้านที่มีแผ่นดินอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีนาคทุกที่
อืม
เมื่อกี้ผมบอกแล้วใน episode ที่แล้วว่าผีบ้านผีเรือน
ผีเรือน
ทุกบ้านทุกอาณาเขตมีผู้ปกครอง
ก็มี ค่ะ
ในเรื่องของจิตวิญญาณภูมิที่เรามองไม่เห็น
ใช่
แต่ถ้าเราหยิบดินขึ้นมากำมือหนึ่ง
ค่ะ
แผ่นดินที่เราอยู่นี้ในมิติของดินมีนาคปกครองทุกที่เช่นเดียวกันเพราะนั้นเวลาที่เราศึกษาหรือเราได้ยินได้ฟังแบบว่าที่แห่งนี้นะเป็นที่ของนาค
Okay.
อืม
คนที่เขาเรียนนะคนที่เขาเรียนเรื่องภูมิเรื่องไตรภูมิเนี่ยเขาก็จะหัวเราะในใจดังๆว่ามีทุกที่แหละ
เขาจะรู้อืม อืม ใช่
เนี่ยบ้านพี่แอลหรือว่าที่สตูดิโอเนี่ยก็มีนาคเดินออกไปอีก7
อือฮึ
ก้าวก็มีนาคมีหมดเลย
ก็มี อือฮึ
นะจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าที่บางที่อาจจะเป็นระดับพญานาค
อือฮึ อืม
และที่บางที่อาจจะเป็นระดับพญานาคราช
อือฮึอืมเข้าใจแล้วค่ะ
พอเข้าใจไหม ที่บางที่แห้งมากแห้งแบบแห้งแห้ง
ค่ะ
ปลูกพืชไม่ขึ้น
ค่ะ
น้ำไม่ผ่าน
อือฮึ
นาคก็อยู่ไม่ได้
อืม
อันนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นอย่างเดียวก็คือถ้าที่นั้นเป็นทะเลทรายจะไม่มีนาคอยู่
อ๋อ
นะอยู่ไม่ได้โดยธาตุไม่เข้ากัน
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าที่แห่งไหนอย่างที่เราอยู่เนี่ย
อือฮึมีได้มีดินมีน้ำค่ะ
มองไปเป็นน้ำทะเลสาบ มีทะเลสาบมีน้ำ
มีนาคแน่นอน
เอานิ้วจิ้มลงไปในดินมีความชื้นตามหลักก็ตรงนี้มีนาคเฝ้าซึ่งพอมีนาคเฝ้าปุ๊บสมบัติ7ประการก็มีอยู่และเราขอจากท่านได้
Okay.
ค่ะตื่นเต้นจังเลยค่ะ
สมบัติ7 ประการ
เรารู้แล้วว่าที่ที่เราอยู่นี่มีนาคและมีสมบัติด้วย
ใช่มีทุกที่แต่บางที่ที่คุณพิสูจน์แล้วเช่นที่ดินแห้งมาก
ค่ะ ค่ะ
หรือเล่นเทปูนจะเต็มพื้นที่เลย
อืม
นึกภาพออกไหม
นึกออก
ต้นไม้เนี่ยโค่นออกหมดสมมติเป็นโรงงานอุตสาหกรรมสมมติอยุธยานะ
อือฮึ อือฮึ
เป็นพื้นที่15ไร่30ไร่แล้วก็เทปูนทุกพื้นที่ต้นไม้ดึงออกหมดเลยไม่มีความชื้นหน้าผิวดินเลยตรงนี้ถึงท่านอยู่ท่านก็แสดงฤทธิ์อำนาจไม่ได้ท่านก็จะอ่อนแอลงโดยธาตุเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อไม่ใช่หมายถึงใต้ดินจะมีนาคแต่ว่าสมมุติว่าถ้าบ้านเราแล้วเนี่ยแล้วเราเทพื้นจนไม่เห็นดินไม่เห็นแบบผิวไม่เห็นความชื้นอันนั้นคือท่านก็จะไม่สามารถที่จะมาดลบันดาลหรืออะไรให้เราได้
คือพลังท่านจะอ่อนลงเพราะว่านาคเนี่ยต้องอยู่กับน้ำ
อะฮะ ค่ะ
น้ำมีสองอย่างน้ำจากฟ้าพระวรุณส่งมาก็คือฝนตก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำที่อยู่ในดินทะเลสาบน้ำที่ไหลอยู่ใต้ดิน
อือฮึค่ะ
แต่ถ้าเราปิดหน้าดินสักเกลี้ยงเลย
อืม อืมอ๋อ
นาคสมบัตินาคเราไม่มีวันได้เพราะนาคที่อยู่ในนั้นก็หิวตายอ่อนกำลัง
ค่ะ อืม อือฮึ อือฮึโอเค
ถ้าผมพูดประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือหลักของวาสตุถ้าพูดให้พวกเราเข้าใจง่ายก็คล้ายๆฮวงจุ้ยนั่นแหละ
อืมอ
ที่ไหนืมันแห้งไป
ม อืม
มัน
ไม่ดีเออ
มีความชื้นเนี่ยก็ไม่แห้งละ
ค่ะ
นะเป็นแบบนั้นทีนี้เรามาต่อกันว่าสมบัติใต้พื้นแผ่นดิน
โอเค มีที่มา สมบัติ ค่ะ
ถ้าพื้นดินเราสมควรมีความชื้นต้นไม้งอกงาม
อือฮึ
อยู่ติดน้ำบ้างปลูกเรือนแล้วดีตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนที่ปฏิบัติบุญทำดีแล้วเป็นคนรักเดียวใจเดียว
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์ขอสมบัติจากนาคราชได้7ประการเริ่มจากประการที่1ประการที่1ขอยศอำนาจบารมีจากเจ้าที่นาคราชในทุกๆบ้านของตัวเองได้
ยศอำนาจบารมี
บารมีใช่ก็คือเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยขอได้เลยนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าคุณต้องการจะขอเนี่ยสิ่งที่เราต้องแสดงออกว่าเรามีสิทธิ์ได้จากท่านเราก็ต้องเหมือนท่าน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านมาเป็นนาคราชเพราะท่านรักเดียวใจเดียวคือไม่วอกแวกเรื่องคุ้มความรัก
ค่ะ
ตัวเรา
อ๋อ
ศีลข้อ3รักษาไม่ได้ก็อย่าไปเสนอหน้าไปขอก็จะไม่ได้
อืมจะพยายามไปขอ
ตรงกันข้ามกันอาจจะได้รับผลร้ายนะอาจจะได้รับผลร้ายก็คือยศอำนาจบารมีอาจจะแย่ลงก็ได้ใช่เพราะว่าเรากลายเป็นคนโลภทั้งที่เราไม่มีคุณธรรมอยู่กับตัวนะอันดับที่2
อืม เสื่อมไป ค่ะ ค่ะ
เงินทองค้าขายคล่องตัวมาก
ค่ะ
เวลาเราค้าขายเนี่ยเงินก็จะไหลมาคล่องตัวมากหลายคนเนี่ยได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการค้าขายคล่องตัวเพราะพญานาคราชนี่เยอะประการที่3สุขภาพของเยาวชนเราไม่นับคนแก่นะ
อา ค่ะ ค่ะ
สุขภาพของเยาวชนคนที่แววตายังสะท้อนแสงอยู่
ค่ะ
จะแข็งแรงจะสมบูรณ์พญานาคจะอภิบาลสุขภาพของคนที่ยังมีแววตาอยู่แววตานี้ก็คือธาตุน้ำในดวงตา
อือฮึ
ถ้าคนแก่เฒ่าคนไหนตามันแห
ตาแห้ง้
ง
ค่ะ
ตามันเหลืองมองไปนี่มันฝ้าไปหมดแล้วเนี่ยคือพลังธาตุน้ำในกายไม่มีพญานาคช่วยอะไรเขาไม่ได้
อืม ค่ะ
คนละแบบกับเงินทองไหลมาเทมานะอันนั้นคือผลกำไร
ค่ะ
อันนี้หมายถึงค้าขายแล้วมันมีลูกค้าเรื่อยๆ
มัน ค่ะ
มันมีความรู้สึกอยากซื้ออยากขายกันตลอดไป
ค่ะ
ก็เรียกมั่นคง
ค่ะ
องค์พญานาคให้เป็นพูดง่ายๆก็คือเจอครูดี
ค่ะ
จะเป็นสังหรณ์มาในฝันบ้างหรือว่าได้พบเจอกันอย่างไม่คาดฝันบ้างเป็นสมบัติที่ดีที่สุดใน7ประการเลยนะ
ค่ะเป็น ค่ะ
สมบัติ7ประการนี้เนี่ยจะอยู่ในบ้านของคนที่สามารถจัดสรรบ้านได้สมมติเราไปซื้อทาวน์เฮาส์อยู่
ค่ะ
เราไปซื้อคอนโดมิเนียมอยู่บอกตรงๆไม่ได้แบบว่าเกรงใจท่านผู้ชมเท่าไหร่ก็คือไม่ได้สมบัติพวกนี้จะได้แก่คนที่มีพื้นที่บ้านติดแผ่นดิน
อืม ค่ะ
เท่านั้น